ไปเราไปกันเถอะ
ค่ะ
เฮ้ยใครอ่ะหยุดนะ ไม่หยุดจะยิงนะเว้ย เฮ้ยออกมานะไม่ออกจะยิงนะเว้ย
ตาองแกอย่ายิงนะตาอง มันเกิดอะไรขึ้น
คุณพ่อมาจากไหนอะฮะ
นี่ฉันไม่ได้มาจากไหน ฉันก็มาเดินเล่นนี่แล้ว แกเอาปืนผาหน้าไม้มายิงทำไมอ่ะ
มีโจรเข้ามาครับคุณพ่อแล้วมันทำร้ายจุกด้วยจุกนอนสลบเลยฮะ
เป็นไปไม่ได้ ไม่จริง
จริงค่ะคุณผู้ชายคะ จริงๆนะคะ จำเนียนนะคะจำเนียนเห็นนางจุกนอนหมดสติอยู่ค่ะแล้วป้าสาแกก็บอกว่ามีคนร้าย
มันคงอยู่แถวๆนี้นะครับคุณพ่อ ผมยังได้ยินเสียงกรอบแกรบกรอบแกรบอยู่เลยผมยิงมันให้ได้อะ
นี่แกอย่าไปยิงสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ ถ้ามันโดนใครเขาเข้าเนี่ย แกนั่นแหละจะจะติดคุกฟรีเปล่า
แต่มันมีโจรเข้ามาจริงๆนะครับคุณพ่อ จำเนียนเนี่ยยังบอกอยู่เลยฮะ
จำเนียน แกเห็นเหรอ
เปล่าค่ะแต่ป้าสะอาดให้จำเนียนมาบอกคุณผู้ชายนะคะ
แกได้ยินหรือยัง ได้ยินกับหูชัดเจนหรือยังมันไม่มีใครเห็น มันมีแต่คนตาฝาดกันไปทั้งนั้นอ่ะ ไปกลับเข้าไปในบ้านไป
ค่ะ แต่คุณผู้ชายคะ จำเนียนเห็นว่านางจุกมันนอนหมดสติจริงๆนะคะ
มันอาจจะ เห็นอะไรเป็นผีเป็นสางตกอกตกใจแล้วมันก็นึกบ้าบอไปเองอ่ะ ฉันบอกให้แกกลับเข้าไปในบ้าน ตาโอง แกมาคุยกับฉันหน่อยสิ